คุณเคยสงสัยไหมทุกครั้งที่ฉันไม่อยู่บ้านทำไมเตียงของฉันถึงเปลี่ยนผ้าปูเองเสมอ ตอนแรกฉันคิดว่ามันเรื่องธรรมดาแต่สิ่งที่กล้องวงจรปิดจับได้ทำให้ฉันแทบลืมหายใจ คุณจะเชื่อไหมสิ่งที่ซ่อนอยู่บนเตียงนั้นไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา คืนนี้ฉันจะพาคุณดูความลับสุดสยองที่ทุกครั้งที่ฉันไม่อยู่บ้าน สิ่งนั้นรอฉันอยู่เสมอ คุณพร้อมจะเห็นความจริงหรือยังทุกครั้งที่ฉันออกจากบ้านฉันมักจะสังเกตว่าเตียงของฉันกลับถูกจัดเรียงใหม่เสมอ ผ้าปูที่นอนสะอาดเรียบเนียนเหมือนเพิ่งเปลี่ยนใหม่ ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติสามีแค่เป็นคนใส่ใจบ้าน แต่ยิ่งเวลาผ่านไปฉันเริ่มสังเกตความผิดปกติ บางครั้งฉันออกจากบ้านเพียงไม่กี่ชั่วโมงแต่ผ้าปูที่นอนกลับเปลี่ยนทุกครั้ง ความรู้สึกเริ่มก่อตัวเป็นความไม่สบายใจ ฉันเริ่มได้ยินเสียงเบาๆในบ้านเวลาอยู่คนเดียว เสียงเหมือนการขยับของผ้าห่มหรือเสียงฝีเท้าเบาๆบนพื้นไม้ บ้านเงียบสงัดแต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด จนวันหนึ่งฉันตัดสินใจติดตั้งกล้องวงจรปิด ตั้งแต่ฉันออกจากบ้านจนกระทั่งกลับมา หน้าจอกล้องเผยให้เห็นสิ่งที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะเจอ ภาพชายร่างสูงเดินเข้าห้องนอนของฉันในเวลาที่ฉันไม่อยู่ เขาไม่ได้เพียงแค่เปลี่ยนผ้าปูที่นอน แต่เริ่มทำท่าทางแปลกประหลาดจับผ้าปูแล้วก้มลงจ้องที่เตียง ร่างของเขาเคลื่อนไหวเหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่าง ฉันรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกขังในอก หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา ทุกครั้งที่เขาหันไปมองกล้องฉันเห็นสายตาที่เย็นชาและเต็มไปด้วยเจตนาไม่ดี ความรู้สึกหวาดกลัวแผ่กระจายไปทั่วร่างกาย ฉันไม่กล้าพูดหรือขยับตัว และแล้วในวินาทีหนึ่งเขาก้มลงจับหมอนบนเตียง และเริ่มกระซิบเสียงเบาๆราวกับมีคนอยู่กับเขา ฉันรู้ว่าต้องมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในบ้านของฉัน ทุกมุมทุกมุมของห้องเริ่มเหมือนมีชีวิต ฉันมองหน้าจอกล้องอีกครั้งและเห็นเงาดำเล็กๆเคลื่อนผ่านเตียง ร่างนั้นเหมือนมองตรงมาที่ฉันแม้ฉันอยู่คนละที่ หัวใจฉันแทบหยุดเต้น ฉันเริ่มสั่นด้วยความกลัวแต่ก็ไม่สามารถละสายตาจากภาพนั้นได้ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปทำให้ฉันแทบลืมหายใจ เขาหยิบผ้าปูขึ้นมาแล้วทำท่าทางเหมือนกำลังวางอะไรบางอย่างลงบนเตียง ฉันเห็นเงาของวัตถุเล็กๆหล่นลงบนผ้าปู มันเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต ความหนาวเย็นแผ่เข้ามาในห้อง ทุกครั้งที่ฉันคิดว่ารู้จักสามีของตัวเองฉันกลับพบว่าไม่เคยรู้จักเขาเลย เสียงหัวใจฉันดังในหูแทบแตก ฉันรู้ว่าต้องหาคำตอบให้ได้ ฉันหยิบโทรศัพท์และย้อนดูคลิปอีกครั้งอย่างละเอียด แล้วฉันเห็นภาพชัดเจนที่สุด ร่างเล็กๆที่เคลื่อนอยู่บนเตียงไม่ใช่มนุษย์ มันมีรูปร่างผิดปกติและจ้องมาที่กล้องด้วยสายตาเย็นเยียบ ความสยองขวัญแทบจะกลืนฉันลงไป ฉันไม่กล้าหันไปมองเตียงในห้องจริงๆ ทุกครั้งที่ฉันปิดตาภาพนั้นยังคงวงเวียนในหัว เหมือนมีบางสิ่งที่ฉันไม่สามารถหนีได้ ฉันรู้แล้วว่าเรื่องปกติที่ฉันเคยคิดว่ามันแค่การใส่ใจบ้าน มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกต่อไป และความจริงที่กล้องวงจรปิดเผย ทำให้ฉันรู้ว่าบ้านของฉันไม่ปลอดภัยอีกแล้วฉันยืนตัวแข็งอยู่หน้าจอไม่กล้ากระพริบตา ร่างประหลาดนั้นยังคงเคลื่อนบนเตียงเงาของมันเหมือนล่องลอยเหนือผ้าปูที่นอน ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรงกว่าทุกครั้ง มือของฉันสั่นจนแทบถือโทรศัพท์ไม่อยู่ สามีของฉันยังคงทำท่าทางปกติราวกับไม่เห็นสิ่งนั้น แต่สายตาของเขาเย็นชาและมีความลับที่ฉันไม่อาจเข้าใจ ร่างประหลาดเริ่มขยับใกล้ขอบเตียง เหมือนมันกำลังรอคำสั่งจากเขา ฉันกลั้นหายใจเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหว และจู่ๆสามีของฉันก้มลงพูดกับร่างนั้น น้ำเสียงเขาเบาแต่ชัดเจนราวกับสั่งสิ่งที่ฉันไม่อยากได้ยิน ร่างประหลาดหยุดนิ่งหันมามองกล้องโดยตรง ฉันรู้สึกเหมือนมันกำลังจ้องมาที่ฉันผ่านจอเหมือนรู้ว่าฉันเฝ้ามองอยู่ ความหวาดกลัวขยายตัวในทุกอนูร่างกาย ฉันเริ่มขยับตัวหนีแต่ขากลับเหมือนถูกตรึงอยู่กับพื้น ลมหายใจฉันติดขัดเหมือนถูกบางสิ่งกดทับ และในวินาทีถัดมาร่างนั้นลุกขึ้นยืน สูงเกินกว่าที่ฉันเคยเห็น เงาของมันกว้างและบิดเบี้ยว และมันเริ่มเคลื่อนเข้าไปใกล้กล้อง สายตาของมันเย็นชาและว่างเปล่าทำให้ฉันรู้สึกตัวเล็กจ้อย ฉันอยากกรีดร้องแต่เสียงกลับติดคอ สามีของฉันยิ้มบางๆราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ ฉันเริ่มเข้าใจว่าความจริงที่กล้องวงจรปิดเปิดเผยนั้น ไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนผ้าปูที่นอน แต่เป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในบ้านของฉันมานานแล้ว สิ่งที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่จริง และทุกครั้งที่ฉันไม่อยู่บ้านสิ่งนั้นจะรอฉันอยู่เสมอ ความสยองเกาะกุมหัวใจฉันไม่ปล่อย ฉันรู้ว่าไม่สามารถหนีไปไหนได้ และทุกสิ่งที่ฉันเคยคิดว่าปลอดภัย ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความลึกลับและความน่ากลัวเหนือจินตนาการฉันยืนเงียบอยู่หน้าจอกลัวแม้แต่จะกระพริบตา ร่างประหลาดก้าวใกล้กล้องช้าๆแต่มั่นคง เงามันบิดเบี้ยวไปมาเหมือนมีชีวิตของตัวเอง สามีของฉันยังคงยืนนิ่งราวกับทุกอย่างปกติ แต่ความรู้สึกฉันบอกว่าเขารู้จักมันดีกว่าที่ฉันเคยคิด ร่างนั้นยกมือขึ้นช้าๆเหมือนต้องการสัมผัสกล้อง ฉันรู้สึกเหมือนมันมองตรงมาที่ฉัน ความเย็นแผ่เข้ามาในทุกอนูร่างกาย ฉันรู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่างแต่ขาและมือกลับแข็งทื่อ และทันใดนั้นร่างประหลาดหันมามองสามี เขาพยักหน้าเบาๆราวกับอนุญาตให้มันทำบางสิ่ง ร่างนั้นค่อยๆก้าวไปที่เตียงแล้วเริ่มคลานลง ฉันเห็นมันก้มลงและสัมผัสผ้าปูที่นอนด้วยปลายนิ้วเย็นเยือก เสียงฝีเท้าเบาๆของมันดังชัดในหูฉันทั้งที่มันอยู่บนหน้าจอ และเมื่อมันยกผ้าปูขึ้นอีกครั้ง ฉันเห็นบางสิ่งเล็กๆหล่นลงบนเตียง มันขยับและส่งเสียงเบาๆราวกับกำลังเรียกใครบางคน ฉันแทบลืมหายใจ สามีของฉันยื่นมือไปจับร่างนั้นเบาๆแล้วกระซิบบางอย่าง ร่างประหลาดหยุดนิ่งหันมามองฉันอีกครั้ง สายตาของมันเย็นชาและลึกลับจนฉันแทบจะหลุดออกจากความจริง และในตอนนั้นเองฉันรู้ว่า ทุกครั้งที่ฉันไม่อยู่บ้านสิ่งที่อยู่บนเตียงไม่ใช่เพียงแค่ร่างประหลาด มันคือความลับที่สามีซ่อนมานาน และมันกำลังรอฉันเพื่อเปิดเผยความจริงทั้งหมด ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น กล้ามเนื้อทุกส่วนตึงเครียดจนแทบเคลื่อนไหวไม่ได้ ร่างประหลาดยังคงยืนนิ่งบนเตียงจ้องมาที่กล้องด้วยสายตาเย็นชา สามีของฉันค่อยๆเดินไปข้างๆเตียง มือเขายื่นไปสัมผัสร่างนั้นอย่างคุ้นเคย เหมือนเขาและสิ่งนั้นมีความสัมพันธ์ลึกลับที่ฉันไม่เข้าใจ ฉันพยายามขยับโทรศัพท์เพื่อซูมภาพแต่มือสั่นจนแทบไม่สามารถจับกล้องได้ และทันใดนั้นร่างประหลาดก้าวเข้ามาใกล้กล้องมากขึ้น ปลายมือมันยื่นออกมาเหมือนกำลังจะจับฉันผ่านหน้าจอ ความหนาวเย็นพุ่งเข้ามาเหมือนน้ำแข็งไหลเข้าหัวใจ ฉันรู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดเคลื่อนไหว สายตาของมันเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและเจตนาที่ฉันไม่สามารถเข้าใจได้ สามีของฉันยิ้มบางๆแล้วกระซิบบางสิ่งกับร่างนั้น เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจนราวกับมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ ร่างประหลาดทำตามคำสั่งอย่างเงียบสงบ และมันค่อยๆหมุนตัวหันกลับไปยังเตียง สิ่งที่ฉันเห็นต่อไปทำให้ฉันแทบลืมหายใจ บนเตียงผ้าปูที่นอนเริ่มขยับเองราวกับมีมือวิเซอร์กำลังคลี่ออก และสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าปูเริ่มปรากฏออกมา ฉันแทบกรีดร้องแต่เสียงติดคอ ร่างเล็กๆแปลกประหลาดนั้นเงยหน้ามองกล้อง สายตาของมันเต็มไปด้วยความเย็นเยียบ ฉันรู้ทันทีว่าความจริงที่ซ่อนอยู่ในบ้านของฉัน ไม่ได้เป็นแค่เรื่องแปลกประหลาด มันคือสิ่งที่ฉันไม่อาจจัดการด้วยตัวเอง และทุกครั้งที่ฉันไม่อยู่บ้าน สิ่งนั้นจะรอฉันอยู่ รอเพื่อให้ฉันรู้ความจริงทั้งหมด ฉันยืนแข็งที่หน้าจอกลัวแม้แต่จะหายใจ ร่างประหลาดก้มลงสัมผัสสิ่งที่อยู่ใต้ผ้าปู มันเริ่มขยับอย่างช้าๆ เหมือนกำลังตรวจสอบบางสิ่ง สามีของฉันยืนข้างๆมองมันด้วยสายตาที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน เต็มไปด้วยความคุ้นเคยและความลับที่ลึกซึ้ง ฉันรู้สึกเหมือนเวลาในห้องนั้นหยุดนิ่ง ทุกเสียงรอบตัวหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นแรงในหูฉัน และทันใดนั้นร่างประหลาดชูบางสิ่งขึ้น สิ่งนั้นเล็กสีมืดและเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต สายตาของมันจับจ้องกล้องโดยตรงทำให้ฉันรู้สึกว่ามันกำลังมองมาที่ฉัน สามีของฉันพยักหน้าเบาๆราวกับอนุญาตให้มันทำบางสิ่ง ร่างประหลาดวางสิ่งนั้นลงบนเตียงอย่างระมัดระวัง และก้มลงกระซิบเสียงเบาๆ ฉันได้ยินแต่คำไม่ชัดแต่ความรู้สึกเย็นเยือกแผ่เข้ามาในร่างกาย เหมือนมีบางสิ่งกำลังค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในบ้าน ฉันรู้ทันทีว่าความจริงที่ซ่อนอยู่ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องการเปลี่ยนผ้าปูที่นอน แต่เป็นสิ่งที่สามีของฉันเก็บซ่อนเอาไว้ สิ่งนั้นรอฉันอยู่ทุกครั้งที่ฉันไม่อยู่บ้าน และตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันกำลังเผชิญกับความลึกลับที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตฉันยืนตัวแข็งไม่กล้าขยับ สายตาฉันจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวบนเตียง ร่างประหลาดค่อยๆเคลื่อนใกล้สิ่งที่อยู่ใต้ผ้าปู มันเอื้อมมือไปสัมผัสด้วยปลายนิ้วเย็นเฉียบ สามีของฉันนั่งลงบนขอบเตียงมองมันด้วยสายตาอ่อนโยนแปลกประหลาด เหมือนเขากำลังสื่อสารกับมันโดยไม่ต้องพูดคำใด ความรู้สึกหวาดกลัวแผ่เข้ามาในทุกอณูร่างกาย ฉันอยากกรีดร้องแต่เสียงไม่ออก แล้วร่างประหลาดหยุดนิ่ง มันเงยหน้ามองกล้องสายตาของมันเยือกเย็นและลึกลับ เหมือนกำลังอ่านทุกความคิดของฉัน และจู่ๆมันค่อยๆหมุนตัวหันไปยังสามี เขาโอบไหล่มันเบาๆแล้วกระซิบบางสิ่ง ร่างประหลาดพยักหน้าและเริ่มเคลื่อนตัวไปที่เตียงอีกครั้ง ฉันเห็นสิ่งเล็กๆหล่นลงบนผ้าปู มันขยับได้เหมือนมีชีวิต และฉันรู้ทันทีว่าความจริงที่กล้องวงจรปิดเปิดเผย ไม่ใช่เพียงเรื่องปกติอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งที่อยู่เหนือจินตนาการของฉัน ฉันรู้แล้วว่าทุกครั้งที่ฉันไม่อยู่บ้าน สิ่งนั้นจะรอฉันอยู่เสมอ และความลับของสามีกำลังค่อยๆถูกเปิดเผยอย่างน่ากลัวฉันยืนเงียบตัวแข็งที่ราวกับถูกตรึงไว้ ร่างประหลาดบนเตียงขยับใกล้สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าปูอีกครั้ง มันก้มลงสัมผัสสิ่งนั้นด้วยปลายนิ้วเย็นเฉียบ สายตาของมันจับจ้องกล้องโดยตรงทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกมองผ่านจอ สามีของฉันยิ้มบางๆแล้วพยักหน้าเบาๆราวกับอนุญาตให้มันทำบางสิ่ง ร่างประหลาดค่อยๆวางสิ่งนั้นลงบนเตียง และแล้วมันเริ่มเคลื่อนไหวเอง สิ่งเล็กๆบนเตียงเริ่มขยับอย่างมีชีวิต ความเย็นเยือกแผ่เข้ามาในทุกอณูร่างกาย ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจแทบหยุดเต้น ทุกครั้งที่คิดว่ารู้จักสามีของตัวเอง ฉันกลับพบว่าไม่เคยรู้จักเขาเลย ร่างประหลาดก้มลงอีกครั้งกระซิบเสียงเบาๆ เสียงนั้นเย็นชาและเต็มไปด้วยความลึกลับ ฉันแทบขยับตัวไม่ได้ และเมื่อมันยืนขึ้นสายตาของมันยังคงจ้องมาที่ฉัน ฉันรู้ทันทีว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในบ้านของฉัน ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องปกติอีกต่อไป แต่เป็นความลับที่น่ากลัวเกินกว่าที่ฉันจะจินตนาการ ทุกครั้งที่ฉันไม่อยู่บ้านสิ่งนั้นจะรอฉันอยู่เสมอ และฉันไม่สามารถหนีจากมันได้ ความจริงกำลังเผยตัวต่อหน้าฉันและฉันรู้ว่า ชีวิตของฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปฉันรู้สึกเหมือนตัวเองถูกจับจ้องจากทุกมุมของห้อง ร่างประหลาดยังคงอยู่บนเตียงเคลื่อนไหวอย่างช้าๆและมั่นคง สิ่งเล็กๆที่มันวางไว้บนผ้าปูเริ่มสั่นไหว เหมือนมีชีวิตและมีเจตนาของตัวเอง สามีของฉันนั่งลงข้างเตียงมองมันด้วยสายตาอ่อนโยนและเข้าใจ ฉันรู้ทันทีว่าพวกเขามีความสัมพันธ์ลึกลับที่ฉันไม่เคยเข้าใจ หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ลมเย็นแผ่เข้ามาในร่างกายราวกับความกลัวมีตัวตนจริงๆร่างประหลาดหันมามองกล้องอีกครั้ง สายตาของมันเย็นชาและลึกลับจนฉันรู้สึกตัวเล็กจ้อย และทันใดนั้นมันยกมือขึ้นช้าๆชี้ไปที่ฉันผ่านหน้าจอ ความรู้สึกเหมือนมีแรงดึงบางอย่างเข้าหาฉัน ฉันก้าวถอยหลังรู้สึกว่าต้องหนีแต่ขากลับแข็งทื่อเหมือนติดพื้น สามีของฉันยิ้มบางๆแล้วกระซิบบางสิ่งกับร่างนั้น ร่างประหลาดพยักหน้าและค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้กล้องอีกครั้ง ฉันแทบลืมหายใจ สิ่งที่ฉันเห็นในวินาทีนั้นทำให้ฉันรู้ว่า ความจริงทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ในบ้านของฉัน ไม่ใช่เพียงเรื่องปกติ และทุกครั้งที่ฉันไม่อยู่บ้าน สิ่งนั้นจะรอฉันอยู่เสมอรอเพื่อเปิดเผยความลับที่น่าขนลุกที่สุด ฉันยืนตัวแข็งทื่อรู้สึกว่าทุกอนูในร่างกายสั่นสะท้าน ร่างประหลาดค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้กล้อง สิ่งเล็กๆบนเตียงเริ่มสั่นเหมือนกำลังสื่อสารบางอย่าง สามีของฉันยื่นมือไปสัมผัสมันอย่างอ่อนโยน สายตาของเขาเต็มไปด้วยความคุ้นเคยและความลับที่ฉันไม่เข้าใจ ฉันอยากกรีดร้องแต่เสียงติดคอไม่สามารถออกมาได้ ร่างประหลาดเงยหน้ามองฉันตรงๆผ่านหน้าจอ ความเย็นชาแผ่เข้ามาในร่างกายเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด มันค่อยๆยกมือขึ้นชี้ไปที่ฉันราวกับรู้ว่าฉันกำลังเฝ้ามองอยู่ หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด และทันใดนั้นมันเริ่มขยับสิ่งเล็กๆบนเตียงอย่างมีชีวิต ฉันเห็นสิ่งนั้นคลานช้าๆเข้าไปใกล้ขอบเตียง เหมือนมันกำลังเรียกบางสิ่งจากฉัน ความหวาดกลัวกลืนกินทุกความคิด ฉันรู้แล้วว่าบ้านของฉันไม่ปลอดภัยอีกต่อไป และความจริงทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องปกติแต่เป็นสิ่งที่น่ากลัวเกินกว่าที่ฉันจะจินตนาการ ทุกครั้งที่ฉันไม่อยู่บ้าน สิ่งนั้นจะรอฉันอยู่เสมอ และตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าไม่มีทางหนีจากมันได้ฉันรู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับความจริงที่ปรากฏต่อหน้าต่อตา ร่างประหลาดบนเตียงค่อยๆเคลื่อนใกล้สิ่งเล็กๆที่มันวางไว้ มันยกมือสัมผัสเบาๆราวกับกำลังสื่อสารด้วยภาษาที่ฉันไม่เข้าใจ สามีของฉันนั่งลงข้างเตียงมองมันด้วยสายตาอ่อนโยนและสงบ เหมือนเขารู้จักมันดีเกินกว่าที่ฉันเคยคิด ความเย็นแผ่เข้ามาในร่างกายจนฉันรู้สึกตัวสั่น ร่างประหลาดค่อยๆหมุนตัวหันมาทางกล้องอีกครั้ง สายตาของมันเย็นชาและว่างเปล่าราวกับกำลังมองทะลุหัวใจฉัน และทันใดนั้นมันเริ่มเดินช้าๆไปยังขอบเตียง สิ่งเล็กๆบนผ้าปูค่อยๆคลานตาม ฉันรู้สึกเหมือนมีแรงดึงบางอย่างเข้ามาหาตัวฉัน สามีของฉันยิ้มบางๆแล้วกระซิบบางสิ่งกับร่างนั้น ร่างประหลาดพยักหน้าและชี้ไปที่ฉันราวกับสั่งให้ฉันเข้าใกล้ ฉันยืนตัวแข็งกลัวแม้แต่จะหายใจ ทุกครั้งที่ฉันคิดว่ารู้จักสามี ฉันกลับพบว่าไม่เคยรู้จักเขาเลย และทุกครั้งที่ฉันไม่อยู่บ้าน สิ่งนั้นจะรอฉันอยู่เสมอรอเพื่อเปิดเผยความจริงที่น่าขนลุกที่สุด หัวใจฉันเต้นแรงร่างกายสั่นสะท้าน และฉันรู้ว่าชีวิตของฉันหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปฉันก้าวถอยหลังรู้สึกว่าขาแทบไม่สามารถพยุงร่างตัวเองได้ ร่างประหลาดยังคงเคลื่อนใกล้กล้องอย่างมั่นคง สิ่งเล็กๆบนเตียงคลานช้าๆราวกับกำลังเรียกฉัน สามีของฉันนั่งลงข้างเตียงมองมันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ฉันรู้ทันทีว่าพวกเขามีความสัมพันธ์ลึกลับที่ฉันไม่เคยเข้าใจ ร่างประหลาดยกมือชี้ไปที่ฉัน ความเย็นแผ่เข้ามาเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านร่างกาย หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด และทันใดนั้นสิ่งเล็กๆบนเตียงเริ่มขยับได้ด้วยตัวเอง มันคลานช้าๆเข้าใกล้ขอบเตียง เหมือนมันกำลังเรียกบางสิ่งจากฉัน ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในบ้านนี้โดยแรงที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่ฉันไม่อยู่บ้านสิ่งนั้นจะรอฉันอยู่เสมอ และตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความจริงทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องแปลกประหลาดแต่เป็นความลับที่น่ากลัวเกินกว่าที่ฉันจะจินตนาการ ฉันรู้แล้วว่าชีวิตของฉันหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความหวาดกลัวและความสงสัยก่อตัวขึ้นจนฉันแทบจะรับไม่ไหว และทุกครั้งที่ฉันมองไปที่เตียง ฉันรู้ว่าสิ่งนั้นยังคงรอฉันอยู่ฉันยืนตัวแข็งทื่อมองไปที่เตียงอย่างไม่กล้ากระพริบตา ร่างประหลาดบนเตียงค่อยๆขยับใกล้กล้องมากขึ้น สิ่งเล็กๆที่เคยวางอยู่บนผ้าปูเริ่มขยับและส่งเสียงเบาๆ เหมือนมันกำลังสื่อสารกับฉันโดยตรง สามีของฉันนั่งลงข้างเตียงมองร่างนั้นด้วยสายตาอบอุ่นแต่เต็มไปด้วยความลับ ฉันรู้ทันทีว่าพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อน ร่างประหลาดเงยหน้ามองกล้องสายตาเย็นชาและว่างเปล่า มันยกมือชี้ไปที่ฉันราวกับสั่งให้ฉันเข้าใกล้ ฉันยืนตัวแข็งไม่สามารถขยับหรือพูดอะไรได้ หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด และสิ่งเล็กๆบนเตียงเริ่มคลานช้าๆเข้าใกล้ขอบ ความเย็นเยือกแผ่เข้ามาในร่างกายเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด ฉันรู้แล้วว่าความจริงทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ในบ้าน ไม่ใช่เพียงเรื่องแปลกประหลาดแต่เป็นสิ่งที่น่ากลัวเกินกว่าจินตนาการ ทุกครั้งที่ฉันไม่อยู่บ้านสิ่งนั้นจะรอฉันอยู่เสมอ และฉันรู้ว่าหลังจากนี้ชีวิตของฉันจะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีก ความหวาดกลัวความสงสัยและความลึกลับเกาะกุมฉันแน่น และฉันรู้ว่าสิ่งที่รอฉันอยู่บนเตียง มันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาอีกต่อไปร่างประหลาดยืนนิ่งอยู่บนเตียงสายตาของมันเย็นชาและลึกลับจนฉันแทบลืมหายใจ สิ่งเล็กๆบนผ้าปูค่อยๆคลานเข้าหากล้องช้าๆ เหมือนกำลังเรียกฉันให้เข้าไปใกล้ สามีของฉันยืนอยู่ข้างๆร่างนั้นเงยหน้ามองฉันด้วยรอยยิ้มบางๆ ราวกับว่าเขาเข้าใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ความรู้สึกหวาดกลัวแผ่เข้ามาเต็มร่างกาย ฉันอยากกรีดร้องแต่เสียงติดคอ ร่างประหลาดก้าวเข้ามาใกล้กล้องมากขึ้น มันยกมือขึ้นชี้ตรงไปที่ฉัน ความเย็นเยือกเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด และทันใดนั้นสิ่งเล็กๆบนเตียงเริ่มสั่นและคลานออกมา เหมือนมันกำลังเคลื่อนไหวด้วยเจตนาของตัวเอง ฉันรู้ทันทีว่าความจริงที่ซ่อนอยู่ในบ้าน ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องปกติ แต่เป็นความลับที่น่ากลัวเกินกว่าที่ฉันจะจินตนาการ ทุกครั้งที่ฉันไม่อยู่บ้านสิ่งนั้นจะรอฉันอยู่เสมอ และตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าชีวิตของฉันหลังจากนี้ จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันรู้สึกว่าความมืดและความลึกลับกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ และสิ่งที่ฉันเห็นบนเตียงนั้น มันกำลังรอฉันเพื่อเปิดเผยความจริงทั้งหมด ฉันก้าวถอยหลังรู้สึกว่าขาเหมือนถูกตรึงกับพื้น ร่างประหลาดบนเตียงค่อยๆเคลื่อนใกล้กล้องอย่างมั่นคง สิ่งเล็กๆที่เคยวางอยู่บนผ้าปูเริ่มขยับและส่งเสียงเบาๆ เหมือนมันกำลังเรียกฉันโดยตรง สามีของฉันนั่งลงข้างเตียงมองมันด้วยสายตาอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความลับ ฉันรู้ทันทีว่าพวกเขามีความสัมพันธ์ลึกลับที่ฉันไม่เคยเข้าใจ ร่างประหลาดเงยหน้ามองกล้องสายตาเย็นชาและว่างเปล่า มันยกมือชี้ไปที่ฉันราวกับสั่งให้ฉันเข้าใกล้ ความเย็นเยือกแผ่เข้ามาในร่างกายเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด สิ่งเล็กๆบนเตียงเริ่มคลานช้าๆเข้าใกล้ขอบ ฉันรู้แล้วว่าความจริงทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ในบ้าน ไม่ใช่เพียงเรื่องปกติแต่เป็นสิ่งที่น่ากลัวเกินกว่าจินตนาการ ทุกครั้งที่ฉันไม่อยู่บ้านสิ่งนั้นจะรอฉันอยู่เสมอ และฉันรู้ว่าหลังจากนี้ชีวิตของฉันจะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีก ความมืดและความลึกลับคืบคลานเข้ามาใกล้ฉันอย่างไม่หยุด และสิ่งที่รอฉันบนเตียงนั้น มันกำลังจะเปิดเผยความจริงทั้งหมดต่อหน้าต่อตาฉันยืนมองร่างประหลาดและสิ่งเล็กๆบนเตียงด้วยความหวาดกลัว แต่ในวินาทีนั้นฉันก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไป สามีของฉันค่อยๆก้าวเข้ามาหาฉันยื่นมือออกมาอย่างใจเย็น สายตาของเขาอ่อนโยนและจริงใจราวกับอยากให้ฉันเข้าใจ ร่างประหลาดหยุดนิ่งมองเราทั้งคู่ด้วยสายตาเฉยชา และแล้วสิ่งเล็กๆบนเตียงค่อยๆหยุดขยับ ความเงียบแผ่เข้ามาในห้องอย่างสงบ สามีของฉันกระซิบบางสิ่งเบาๆให้ฉันฟัง ฉันเริ่มเข้าใจว่าความลับทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อทำร้ายฉัน แต่เป็นสิ่งที่เขาต้องปกป้องและดูแลตลอดมา ความหวาดกลัวค่อยๆจางลง ความสงสัยเริ่มเปลี่ยนเป็นความเข้าใจ ฉันค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้เตียง ร่างประหลาดและสิ่งเล็กๆนิ่งอยู่กับที่ สายตาของพวกมันไม่ไล่หรือทำร้ายฉัน ฉันรู้แล้วว่าบ้านนี้แม้จะเต็มไปด้วยความลึกลับ แต่ก็เป็นบ้านของเราเป็นที่ที่เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน และจากวันนั้นเป็นต้นมา ความสงบกลับคืนมาที่บ้าน ผ้าปูที่นอนยังคงเปลี่ยนบ้างแต่ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป ฉันยิ้มให้สามีและมองสิ่งที่เคยสร้างความหวาดกลัว ตอนนี้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา บ้านของเราแม้จะมีความลึกลับ ก็เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจและความปลอดภัย ฉันรู้แล้วว่าบางครั้งความจริงที่น่ากลัวที่สุด ก็สามารถเปลี่ยนเป็นความสงบที่ลึกซึ้งที่สุดได้เช่นกัน